สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าไลฟ์สดทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ติดตามผ่านช่องทางไลฟ์สดนะคะ ก็วันนี้มาบอกบุญนะคะ คุณลูกค้าค่ะ มีกิจกรรมดีๆ ที่ห้าง Taweekit Supercenter ของเรานะคะ ที่บริเวณ
ถ่ายรูปให้หน่อย
อ๋อ แป๊บนึงนะลูกค้าเดี๋ยวมานะ ชมบรรยากาศไปก่อนนะคะ
อันนี้ก็จะเป็น ผู้บริหารห้างนะคะ แล้วก็ เป็นเจ้าหน้าที่จากสำนักเหล่ากาชาด
1 2 3
ถ่ายด้วยครับถ่ายด้วยครับ
ในมุมสูงใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ1 2 3เดี๋ยวใหม่นะคะ1 2 3ค่ะกดไลค์หนึ่งภาพนะคะ
เฮ้ยจิตอาสามือลงจิตอาสามือลง จะไปไล่ตามเขา ไม่ได้ไม่ได้จิตอาสาไม่ได้ ถ้า โจงกับถ้ากระติกของเรา
1 2 3โอเคค่ะ
นี่ท่านี้
เอาเหรอเอาไปอีกท่านไหม
ไม่ได้อันนั้นนานพิธี
ครับ
เอา
กี่บาท
เดี๋ยวไปนะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่บอกสวัสดีนะคะ ก็ ค่ะคุณลูกค้าค่ะวันนี้อยู่ที่นะคะ บริเวณนะคะโซนศูนย์อาหารนะคะติดกับศูนย์อาหารเลยกับกิจกรรมนะคะคุณลูกค้า เชิญชวนนะคะคุณลูกค้าทุกท่านนะคะยังมีเวลานะคะคุณลูกค้ามาร่วมบริจาคโลหิตนะคะคือเขาเรียกอะไรบริจาคโลหิตต่อชีวิตให้กับเพื่อนมนุษย์นะคะคือสำคัญมากนะคะคุณลูกค้าสำหรับโลหิตเนี่ยไม่มีนะคะเขาเรียกอะไรไม่มี สิ่งไหนมาทดแทน โลหิตของมนุษย์ได้นะคะเพราะฉะนั้น สำคัญมากก็คือต้องเปิดรับบริจาคอย่างเดียวเท่านั้นนะคะแล้วการบริจาคโลหิตเนี่ยก็คือเป็นการบริจาคที่ไม่กระทบกับตัวผู้บริจาคอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่า ร่างกายของเราเนี่ยจะผลิตโลหิตออกมาตลอด เวลานะคะส่วนโลหิตที่เกินเนี่ยเราสามารถ นำมาบริจาค เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยคนอื่นๆได้นะคะแล้วก็ เขาเรียกอะไรหนึ่งครั้ง ต่อ3เดือนนะคะหรือหมายความว่า3เดือนเนี่ยบริจาคได้1ครั้งนะคะนี่ประมาณนี้ระยะเวลาในการให้บริจาคโลหิตนะคะก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ1ท่าน20นาทีเท่านั้นก็ได้ช่วยเหลือแล้วและที่สำคัญนะคุณลูกค้าเลือด1ถุงที่บริจาคนะคะช่วยผู้ป่วยได้อย่างน้อย3ชีวิตเลยนะคะคุณลูกค้าเพราะฉะนั้นใครที่ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะอยากมาร่วมบุญร่วมช่วยเหลือ ผู้ป่วย ผู้เขาเรียกอะไรผู้ที่ต้องการโลหิตด้วยกันนะคะก็มาได้นะคะที่ห้าง Taweekit Supercenter นะคะเราเปิดรับบริจาคโลหิตนะคะกับสำนักงานเหล่ากาชาดนะคะตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกานะคะไปจนถึงเวลา 14 นาฬิกาของวันนี้นะคะนี่ก็พี่ปองก็เหมือนเดิมนะคะเจ้าประจำก็จะมาบริจาคแน่นอน <laughs> ก็จะมี ผู้ใจบุญนะคะแวะมาบริจาคเรื่อยๆนะคะคุณลูกค้าก็จะถ้าประมาณนี้ก็ไม่แออัดอะไรตอนนี้ด้านหน้าตรงนี้ก็คือจะเป็น เขาเรียกว่าโต๊ะนะคะโต๊ะกรอกประวัติซักประวัตินะคะเช็คประวัตินะคะเพื่อสแกนว่าสามารถบริจาคเลือดได้ไหมนะคะเช็คประวัติตรวจเช็คหากรุ๊ปเลือดนะคะแล้วก็ด้านหลังนะคะเป็นโซนเปสีแดงตรงนั้นก็เป็นจุดบริจาคโลหิตนะคะก็ตอนนี้ก็เตียงว่างอยู่อีก2เตียงนะคะเตียงว่างอยู่อีก2เตียงเพราะฉะนั้นก็คุณลูกค้าที่สนใจอยากจะร่วมบุญครั้งนี้กับเราก็มาใช้บริการได้มีชูนิ้วด้วยนะคะ <laughs> ชูนิ้วด้วย โอเคค่ะ ก็ประมาณอ๋อไม่ใช่สิว่างเตียงเดียวแล้วล่ะตอนนี้ <laughs> ก็ลูกค้าตอบรับค่อนข้างดีนะคะ ก็ยังไงคุณลูกค้าที่เพิ่งทราบข่าวนะคะ วันนี้อยากมาร่วมกิจกรรมกับเราก็แวะมาได้นะคะ ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นโซน บริการ น้ำหวานนะคะ ให้กับผู้บริจาคโลหิตนะคะ มีขนมมีน้ำหวานนะคะ เพื่อให้รู้สึก กระปรี้กระเป๋านะคะ หลังบริจาคโลหิตไปแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้ใบกรอกประวัติก็ไม่มีอะไรมากนะคุณลูกค้าเดี๋ยวแจ้งให้ดูประมาณนี้ ถ้าอายุไม่ถึง 18 ปีก็สามารถบริจาคได้นะคะ แต่ว่า ต้องได้รับความยินยอม จากผู้ปกครองก่อนนะคะนี่อันนี้เป็นใบสมัครนี่ ก็กรอกประวัติไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะ คุณลูกค้าก็กรอกประวัติข้อมูลของเราทั้งหมดนะคะ ข้อมูลเกี่ยวกับการบริจาคโลหิตนะคะ เคยบริจาคไหมนะคะ แล้วก็ มีเลขที่บัตรประชาชนนะคะ มีที่อยู่นามสกุลนะคะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ส่วนข้างล่างก็จะเป็นของเจ้าหน้าที่นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นซักประวัตินะคะ ของผู้บริจาคโลหิตนะคะ ก็ สอบถามอาการเบื้องต้นนะคะ ตั้งครรภ์ไหมมีอาการป่วยถอนฟันอุดฟันอะไรแบบนี้นะคะ ก็สอบถามกันอยู่ในใบนี้ แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็จะประเมินนะคะ ว่าคุณลูกค้าสามารถ บริจาคโลหิตกับเจ้าหน้าที่เราได้ไหม ประมาณนี้นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยค่ะ คุณลูกค้ากับกิจกรรมสุดพิเศษตรงนี้แบบนี้ที่ห้าง Taweekit Supercenter นะคะ ยังไงพวกเรารอคุณลูกค้าอยู่ ใครสนใจจะมาร่วมบุญครั้งนี้ก็แวะมากับทีมงานสำนักงานเหล่ากาชาดร่วมกับห้าง Taweekit Supercenter ได้นะคะไลฟ์สดรอบนี้ประมาณนี้นะ คุณลูกค้าก็ข้อมูลไม่เยอะ เจตนาของการไลฟ์ครั้งนี้ก็คืออยากบอกคุณลูกค้าว่าสำคัญมากนะคะ เรื่องของการบริจาคโลหิต โดยเฉพาะคุณลูกค้าที่มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ อยากให้มาช่วยกันตรงนี้นะคะ เพราะว่าในทุกๆวินาทีนะคะ ยังมีผู้ป่วยที่ต้องการโลหิตอยู่ตลอดเวลาเลยตลอดวินาทีเลยใช้คำว่าวินาที เพราะฉะนั้นเรายังต้องการโลหิตจากคุณลูกค้าทุกท่านอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นย้ำว่า โลหิต1ถุงช่วยได้ 3 ชีวิตนะคะ ใครอยากร่วมบริจาคกับเราแวะมานะคะ คุณลูกค้า วันนี้เช้านี้ติดขัดหน่อยนะคะ ถ้าเปิดกล้องเช้าหนูจะพูดแบบลิ้นพันกันแบบนี้นะคะ ขอโทษด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่ปองคงมาวันนี้ไม่ได้เก็บภาพพี่ปองเลยพี่ปองมาช้านะคะ โอเคค่ะ คุณลูกค้ายังไงฝากไว้ด้วยกิจกรรมดีๆ แวะมาด้วยกันนะคะ อย่าลืมนะคะ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึง บ่าย 2 โมงของวันนี้นะคะ ที่พิกัดนะคะ ติดกับแผนกศูนย์อาหารนะคะ ไลฟ์สด Taweekit Supercenter รอบนี้ลาไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ แชร์บุญออกไปต่อๆไปนะคะ คุณลูกค้าขอบคุณและสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ